สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับผมบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผม มื้อนี้นะครับผมเบียร์จะเอารถนะครับมา เช็คระยะนะครับเพื่อที่จะ เดินทางนะครับเพราะว่าช่วงนี้เราก็เดินทางขึ้นเขานะครับลงเขาบ่อยนะครับก็ เอารถนะครับมาเช็คระยะทางก่อนนะครับนะฮะวันนี้ก็ มีภารกิจที่จะต้องทำหลายอย่างเลยนะครับต้อง เดินทางพาแม่ครูติ๋วกลับบ้านนะครับเพราะว่าแม่ก็คิดถึงบ้าน เบียร์ก็กำลังรอครูติ๋วมารับอยู่ <laughs> ต้องไปซื้อของอีกนะครับวันนี้ ครูติ๋วทันละมาอยู่พี่น้องเบียร์ก็รออยู่เลยนะครับนี่ครูติ๋วมารับแล้ว มา แต่งตัวงามไปไหนเนี่ย
เป็นหยังแต่งตัวงามมาสันหน้าก็ยังบ่ทันมาแต่ง
ให้รถเบียร์เพิ่นมา ในรถเบียร์จอดแล้ว
บ่ แล้วล่ะบ่ล่ะ
ยังเพิ่งมาแล้วเร็วแท้
บ่
รถเท่านะว่าแมน ไม่มีเบาะเลย นี่ครับเรามาเช็คระยะนะครับทุกคน ก็เราก็จะเดินทางไปซื้อ ของต่อเพราะว่า
ซื้อของ เอ้า
เบอร์เครื่องแดงมา เห็นไหม
ว่าแล้วเชียวเออลืมแค่ยัง
นะขนาดโทรบอกให้นี่
โอ้ยแม่เราโทรมาเราเว้านั่นนะเราโดน
ปาด
ไม่ได้ไปเอาเรียบเดียวเลย
มา ไปอยู่บ่ล่ะ บ่ดอกไปใส่เงินซื้อรถ เลยเข้าตลาดเลย วันนี้เราก็จะ
ซื้อหยังก่อนล่ะ
เอาตีซื้อยังเมื่อไหร่ อาหารทะเลอาหารทะเลเนี่ยเมื่อกิน
เมืองตลาดซื้อมาไม่หนึ่ง
อ๋อขนาดไปโทรบอกนะ มึงโทรบอกยังพอคืออยู่ เฮ้ย
เราจึงแวะไปซื้อกันได้ดอก
เฮ้ยเฮ้ย
เออเอออย่าเอ็ดเมียเจ็บ
เฮ้ย
บอแล้วยังออกไปซื้อก็ได้อันเนี่ยออกมาส่งพันแบลโลดเลย
มันกระโดนเนาะเบี้ยก้าวมารถเมื่อแต่กำเมื่อกระสินะเลย
โอ้ยของเจ้าหายังแต่งบ่ได้แล้ว
เมื่อเมื่อนี่ไปก็แต่งแป๊บเดียวก็แล้ว
ของ
แค่ใส่กระเป๋าแป๊บเดียวเด้อ
คอยนี่ตี้คอยยังเลือกเสื้อผ้าบ่ได้แล้ว
โอเคก็จะได้ไปขั้นเดียวแหละมีแต่ติ้วไปแล้วไป
เดี๋ยวขอไปซื้อเองก็ได้ดอก แป๊บเดียว เพื่อถ่ายคลิปบ่เนาะ
บ่ทายแล้วติวไปคนเดียวแล้ว ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับไปเตรียมของต่อนะครับ เอารถป้าไว้นี่แหละนะครับโทรหานะครับผมนะฮะ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ให้การ รับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ให้กับ บ่าวเบียร์ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ จะถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ